นี่คือความรักนะคะความอบอุ่นที่ย่ากับหลาน ที่ให้กันเนาะพี่น้องเนาะ
หล้าก็ขอขอบคุณย่าหอยเด้อจ้าที่ไปรับอีหล้ามาตั้งแต่มื้อแรก
นี่คือความเมตตานะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียงวิหกนะคะ มอบให้กับน้องอาอายของเฮาเนาะ
จ้า หล้าก็ขอขอบคุณย่าลำ ที่คอยอยู่เคียงข้างหล้ามาโดยตลอด เลี้ยงหล้ามาตั้งแต่น้อยๆ
ทุกคำด่าทุกคำอบรมสั่งสอนมีแต่ความหัก
จ้า และก็ขอขอบคุณพ่อ ที่ให้โอกาสหล้า ถ้าบ่มีคุณพ่อ ก็คงสิบ่มีหล้าในมื้อนี้
นี่คือความฮักครับพี่น้องนะครับด้วยความฮักความแพง
ถึงจะไม่ใช่พ่อลูกด้วยสายเลือดนะคะ แต่ก็คือความผูกพัน ที่อบอุ้มดูแลกัน ตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปรับ จนถึงวินาทีนี้
ขันบ่มีเสียงวิหกครับขันบ่มีนกพงศกรขันบ่มีพี่น้องอบอุ้มเอานะครับคือจะมีอาศักดาพรเราซุมื้อนี้นะครับ
พ่อดีใจที่ได้ลูกมาเป็นลูกนะลูก พ่อก็ บ่มีหยังให้ดอกนอกจากความฮักแล้วก็ความหวังดีแล้วก็ ดูแลลูก ดูแลลูกนะครับ บ้าน สร้างหลังใหญ่ๆ ไปเฮ็ดห้องไว้ให้ลูก ให้ลูกมาอยู่นำ แต่ว่าอีหลาก็มีภาระต้องดูแลย่าดูแลครอบครัวคือกัน แต่ว่าพ่อก็ อยากบอกลูกว่าอยากให้ลูกสบายใจกับเข้ามาครอบครัว ที่พ่อมีให้ บ่อยากให้ลูกน้อยใจ อยากให้ลูกรู้สึกว่ายาหอยยาแตง อาม่าอาเทพ หมองนี้มันคือครอบครัวของเจ้า ทุกคนฮักเจ้า พ่อก็ฮักฮักที่สุด แต่สิว่าจังใดครับ คือ ปลื้มใจครับ มื้อนี้ก็อยากบอกลูกว่า อยากให้หนูเฮ็ดงานให้มีความสุข พ่อ support ลูกอยู่ข้างๆกับทุกๆเรื่อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ช่างพ่อรับฟังหนูได้เบิด แล้วพ่อก็ยอมรับในความเป็นอาอายสกุณาภรณ์ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเด้ออีหล่า นะพ่อฮักลูก
นี่คือความรักความผูกพันพี่น้องนะครับ และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะย่านุชค่ะ
หนูก็ขอขอบคุณ คุณย่าที่ให้โอกาสหนู ถ้าไม่มีคุณย่ากับพ่อก็คงไม่มีหนูในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณย่าที่คอยสอนคอยตักเตือนหนู หนูอาจจะดื้อไปบ้าง หนูก็ขอโทษนะคะ
ให้หนูเจริญเจริญนะลูก บางที ย่าจะเป็นคนที่ดุที่ด่าหนูก็จริง แต่นั่นมันคือความรู้สึกอยากให้หนูเป็นคนเก่ง อยากให้ลูกหลานได้ดี อยากไม่ได้มีเจตนาอะไร ถึงเสียหายสิดา แต่มันก็คือความรัก ที่อยากมีต่อหนูนะลูก
อ้อมกอดที่อบอุ่นนะคะ
ขอให้หนูมีคนรักมากมาย ย่าอยู่ข้างๆหนูเสมอ อยากให้หนูสำเร็จ อยากให้หนูมีทุกอย่าง ในวันข้างหน้า หนูเจริญเจริญนะลูกนะ
นี่คือความรักความเมตตานะคะ วันนี้กสิได้ผูกเอาขวัญลูกขวัญหลาน นะคะครบ2 ปี ที่ได้มารวมใช้ค่า บ้านเสียงวิหกหลังนี้ ที่เป็นมากกว่าบ้านพักหมอลำ นะคะที่เป็นมากกว่าบ้านหลังหนึ่ง แต่เปรียบเสมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง นะคะที่คอยตักเตือนให้กำลังใจ สั่งสอนในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ตามวัยของเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่อาจจะดื้อบ้าง ไม่ฟังบ้าง นะคะแต่ก็เป็นตามวัยของเขา ด้วยความรักนะคะของครอบครัวเสียงวิหก ไม่ว่าจะเป็นพ่อออสแม่แตง นะย่าหอยย่าลำพ่อนกย่านุก ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีความหวังดี ต่อน้องอ๊ะอาย คนนี้เป็นอย่างยิ่งมากที่สุด เพราะเขากำลังเรียนรู้ เป็นผ้าขาวบาง ที่ยังไม่แปดเปื้อน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เขากำลังเติบโต แฟนเพลงแฟนคลับ คอย support ให้กำลังใจ อย่างต่อเนื่อง ถือว่า เป็นความโชคดีของน้องมากๆจากเด็กสาวคนหนึ่ง จากจังหวัดมหาสารคาม ที่ไม่มีใครรู้จัก แม้แต่ชื่อ แม้แต่นามสกุล แต่เมื่อได้มีโอกาสก้าวขึ้นสู่เวที หมอลำเสียงวิหกโดยการผลักดันของบอสนก และทีมผู้บริหารทุกท่าน น้องก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ขอให้อวยพรให้ลูก เจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้อ ทุกความสำเร็จ ที่ลูกได้รับ พ่อแอบชื่นชมมาตลอด เวลา2 ปีที่ผ่านมา ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของลูก มาตลอด ขอให้ลูกรักษาหน้าที่แบบนี้ตลอดไป แล้วก็มีคนฮักคนเมตตาลูกจังซี่ตลอดไป ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังนะลูกเด้อ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
พี่ดนผูกแขนให้น้องหน่อยลูก
พี่ดลถือว่าเป็นพี่จ๋าคนแรกๆเลยก็ว่าได้ นะคะที่คอยดูแล support น้องมาตลอด2 ปี อวยพรน้องแน่พี่ดลจ๋า
ครับ อ้ายก็ขอให้อีหล่าประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่อีหล่าคิดไว้ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นเด็กน้อย ขอให้อีหล่าเป็นที่น่ารักของทุกคนของพี่ๆแม่ๆเด้อครับ ตลอดไป
น้ำตา
พี่ลีโอครับ
พี่ลีโอค่ะเรียนเชิญค่ะ
พี่ลีโอ
พี่ลีโอเชิญนะคะเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ น้ำตาวันนี้คือน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ นะคะของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง เติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุก ความ support ที่มอบให้กับเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้
มามิตู่ครับ เชิญครับมามิตู่